ผิด โอเคครับอ่ะก็วันนี้จะมาพูดถึงการชนสองมิติครับมาเลยนะครับมาลองดูกัน การชนนะครับสองมิติ นะครับอ่ะ ตัวอย่างการชนสองมิติเนี่ยนะครับนะก็คือว่าอย่างเช่นว่าเราเคยเจอเหตุการณ์บางเหตุการณ์ครับที่ว่ารถมามันมาจากสี่แยกใช่ไหมครับ รถมาจากจากสี่แยกเนี่ยก็คือว่าอ่ามันมีคนที่ขับรถมาตรงๆแบบนี้นะครับนะ ขับรถมาตรงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็พอมาถึงตรงนี้ใช่ไหมก็ มีรถอีกคันหนึ่งที่พุ่งมาตรงๆเช่นเดียวกันนะครับอ่าคันนี้วิ่งมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็คันนี้มาอย่างนี้ตะกี้ที่เราเราคุยกันเรื่องรถชนกันแล้วใช่ไหมครับ อ่าเวลาที่รถมันชนกันเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัมนะครับพอชนกันแล้วปุ๊บมันก็จะมีการระเบิดอย่างอย่างหนักหน่วงปุ้งประมาณนี้นะฮะ อ่ะแต่ว่าโจทย์ที่ให้เนี่ยสมมุติว่าตรงนี้เป็นที่ที่อ่าสามารถแหกโค้งไปได้นะ ครูพบว่ารถคันนี้นะครับบุกเลยนะฮะแล้วก็รถคันนี้นะครับบุกเลยนะ เคลื่อนที่ติดไปด้วยกัน ประมาณนี้นะครับโดยที่ทิศทางการเคลื่อนที่เป็นไปตามลักษณะนี้ครับ นี้นะขึ้นไปนะแล้วก็ตรงนี้ขึ้นไปนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอย่างนี้นะครับปรากฏว่ามุมที่เกิดขึ้นตรงนี้คือมุมสามสิบเจ็ดองศานะครับนะอ่ะโอเค อ่าขอกำหนดเลขง่ายๆให้นิดนึงนะครับนะเลขตรงนี้สมมติว่ารถคันนี้ชื่อมวลว่า เอ็ม หนึ่ง นะครับนะมีขนาดของมวลนะครับเอาสัก หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมนะครับ แล้วก็รถตรงนี้คือมวล เอ็ม สอง นะครับขนาดของมวลก็คือ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม นะครับอ่ะเขาเคลื่อนที่มาด้วยความเร็วตรงนี้นะครับสมมติว่าเป็นสักสิบเมตรต่อวินาทีนะครับส่วนตรงนี้เคลื่อนที่มาสักสิบห้าเมตรต่อวินาที คำถามก็คือว่าแบบนี้ครูจะคิดยังไงนะครับสำหรับ การเคลื่อนที่ของรถที่เคลื่อนที่ติดกันไปแล้วก็อยากจะได้ว่าความเร็วที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับนะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ด้วยความเร็ว v ตรงนี้นะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ด้วยนะครับ ตรงนี้ เรามองดูแล้วนะครับมัน มันไม่ใช่ข้อสอบธรรมดาแน่ๆนะครับ มันเป็นข้อสอบที่มี แกน x แกน y เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับซึ่งณตอนนี้ถ้าเกิดพวกเราเข้าใจนะครับนะเรื่องของเวกตงเวกเตอร์อะไรให้ดีๆเนี่ยครับนะพวกเราก็จะรู้ว่าข้อนี้นะครับจุดเริ่มต้นก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะก็คือว่าเราควรจะต้อง แตกความเร็ว v นี้ก่อนนะครับออกเป็นสองแกนนะฮะ แต่ v ตรงนี้เป็นสองแกนก่อนนะครับ เราจะสังเกตว่าตรงนี้มัน สามสิบเจ็ด องศานะครับ ตรงนี้ก็จะได้ว่า v cos สามสิบเจ็ด นะครับ ตรงนี้คือ v sin สามสิบเจ็ด นะครับ ทีนี้การชนแบบนี้มันมีสองแกน ต้องต้องเข้าใจนิดนึงว่าแกนนี้นะครับนะ แกนแกนตั้งเนี่ยนะครับ คือแกน x ไม่ใช่โทษแกนตั้งคือแกน y อ่าแกนนอนคือแกน x เออดีแก้เร็วนะครับนะไม่งั้นเดี๋ยวเด็กจำผิดๆไว้โอเค ทีนี้เรารู้จักสิ่งที่เรียกว่าอะไรนะฮะกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมใช่ไหมครับ เรารู้จักสิ่งที่เรียกว่ากฎนะครับ การอนุรักษ์นะครับ กฎการอนุรักษ์โมเมนตัมนะฮะกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า conservation นะครับ of momentum conservation แปลว่าอนุรักษ์นะครับ กฎการอนุรักษ์โมเมนตัมนั้นบอกว่าโมเมนตัมก่อนชนต้องเท่ากับโมเมนตัมหลังชนครับ มาฮะโมเมนตัมนะฮะก่อนชน จะต้องเท่ากับโมเมนตัมหลังชนครับประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็อาจจะเครียดนิดหนึ่งเพราะว่าตอนนี้มันมีสองแกนนะครับอ่ะแกน x คืออะไรเนี่ยแกน x ก็คือเนี่ยนะฮะรูปนี้ใช่ไหมนี่นี่คือแกน x ใช่ไหมฮะนี่คือแกน x และนี่ก็คือแกน x ใช่ไหมฮะนี่คือแกน x แกน x ส่วนแกน y คืออะไรนะฮะแกน y คือตัวนี้นะฮะนี่คือแกน y ใช่ไหมนี่คือแกน y และนี่ก็คือแกน y ใช่ไหมครับ อะไรประมาณนี้นะ เราจะสังเกตเห็นว่าจากตรงนี้นะฮะเราจะต้องแบ่งการคิดออกเป็นสองแกนชัดเจนนะครับ มาฮะแกน x นะฮะแล้วก็แกน y นะครับประมาณนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับแกน x ก็คือว่าโมเมนตัมก่อนชนของแกน x นั้นมีอะไรครับ เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง ถูกต้องไหมฮะ เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง แต่พอหลังชนเนี่ยครับเออหลังชนนี้แม็กกี้หลังชนนี้รถมีมวลเท่าไหร่พอทราบไหมหลังชนรถมีมวลเท่าไหร่
อืม เท่าเดิมไหมครับ
ก็คือมันรวมกันไหมใช่ไหมเพราะชนแล้วมันก๊อปปี้ไปด้วยกันประมาณนี้เห็นไหมชนแล้วติดกันไปใช่ไหมฮะงั้นการที่รถมันชนติดกันไปมวลเท่าไหร่แม็กกี้
สองพันเจ็ดร้อยครับ
ใช่มันน่าจะมาจากพันห้าบวกพันสองแม็กกี้นะก็ค คือได้ สองพันเจ็ดร้อย นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ นะ สองพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมนะครับ พอเป็นแบบนี้นะฮะ สองพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม อันนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับ M รวมใช่ไหมครับ ก็คือตรงนี้นะ นี่คือ M รวมนะครับ ติดกันไปเราเรียกว่า M รวมแล้วกันนะ M รวม สองพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม คูณกับความเร็วปลายในแนวแกน x ใช่ไหมครับ คือ v cos สามสิบเจ็ด นะครับ คูณกับ v cos เท่าไหร่ครับ สามสิบเจ็ด ประมาณนี้ นะครับ นี่คือแกน x นะ ต่อมาแกน y แกน y ตอนแรกนี่มีตัวนี้ใช่ไหมครับ ตอนแรกมีมวล เอ็ม สอง คูณกับอะไรครับผม ยู สอง ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบห้า นะฮะ ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับ M รวมนะครับ M รวม แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเร็วปลายตรงนี้คือ v sin สามสิบเจ็ด นะครับ v sin สามสิบเจ็ด เพราะมันเป็นตัวของแกน y ใช่ไหมครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราได้ตรงนี้ออกมานะครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่า โอ้ น่าจะพอได้อยู่นะฮะ น่าจะพอได้อยู่นะครับ เอาละถ้าเป็นแบบนี้เราจะได้ว่า เอ็ม หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ยู หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่ครับ สิบ เท่านั้นเองนะครับ สิบ นะ M รวมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ M รวมของผมนั้นนะครับนะมีค่าเท่ากับ สองพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมครับ V ของผมก็คือ V ใช่ไหม cos สามสิบเจ็ด ก็คือเท่าไหร่ครับ สี่ส่วนห้า อะไรประมาณนี้ เอาเอางี้ดีกว่า ผมขอเพิ่มความยากของข้อนี้โดยที่ว่าผมไม่บอกมุมดีกว่าได้ไหมนะครับ ขอเปลี่ยนข้อนี้นะครับ เพิ่มความยากเข้าไปครับ เราไม่รู้ว่ามุมนี้มุมอะไรด้วย โอเคไหม เราเปลี่ยนใหม่นะ เราไม่ทราบว่ามุมนี้ เราเราเลยเคยบอกว่ามันเป็น สามสิบเจ็ด ใช่ไหม เราเปลี่ยนใหม่ด้วย อ่ะ โอเค เอาให้ยากกว่าเดิมนะครับ ไม่บอกด้วยว่ามุมนี้มุมอะไรเว้ย เออ เอาสิ อ่ะ ให้เป็นมุมชื่อว่าเซตา ให้เป็นมุมชื่อว่าเซตางั้นก็ต้องอันนี้เป็น v cos theta v sin theta อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ผมไม่บอกด้วยว่าคืออะไรนะครับนะ เพราะฉะนั้นเอาใหม่นะครับ เราก็จะได้ว่าจากตรงนี้อันนี้ก็คือต้องเป็น v อะไรครับ v cos ใช่ไหมครับ v cos theta ส่วนตรงนี้ เอ็ม สอง คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสองร้อย u มีค่าเท่าไหร่ครับ สิบห้า m รวมมีค่าเท่ากับ สองพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือ v sin theta ซึ่ง sin theta ครูไผ่ไม่รู้นะครับครูไผ่ไม่รู้นะ เพิ่มให้มันยากนะครับ เพราะว่าครูเคยเจอข้อสอบแนวๆนี้อยู่นะครับนะแบบยากๆประมาณนี้นะครับ เอาละ ถึงตรงนี้นะครับ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยแล้วก็ถามคุณครูว่า เอ๊ะคุณครู ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับนะ เราจะหาสองตัวแปรได้เลยเหรอ ได้สิครับ ได้อยู่แล้วนะครับ โอเค วิธีการหานะครับนะ เราจะทำยังไงดีนะครับ อันดับแรกก่อนเลยก็คือตั้งนะครับ v cos theta นะครับนะ ตรงนี้พวกเราจะสังเกตเห็นว่ามันคือเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย หมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ หารด้วยเท่าไหร่ครับ สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ ในขณะที่ v ตรงนี้คือ v อะไรครับ v sin theta มันคือเท่าไหร่ ขอบคุณนะ มันคือ หนึ่งพันสองร้อย คูณกับเท่าไหร่นะสิบห้า หมื่นแปด ประมาณนี้นะ หารด้วยเท่าไหร่ครับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ โอเค ไม่รู้ว่ามันจะหารลงตัวหรือเปล่านะเดี๋ยวผมตัดได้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 นะครับ ใช้แม่สามพอได้นะ นี่ได้สาม สาม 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 เก้านะครับ สาม ห้า สิบห้านะฮะได้ออกมาคือห้าสิบส่วนเก้า ในขณะนี้ตัดได้ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นี่ได้สาม สาม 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 เก้า ยี่สิบเจ็ด สาม หก สิบแปดก็ได้หกสิบประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดตรงนี้ผมตั้งเป็นสมการที่หนึ่งและตรงนี้ผมตั้งเป็นสมการที่สองนะครับผมเอาสมการที่สองตั้งใช่ไหมฮะ แล้วก็ส่วนด้วยสมการที่หนึ่งก็แล้วกันนะครับสมการที่สองผมมี v sin เซตานะครับประมาณนี้นะส่วนสมการที่หนึ่งผมมี v cos เซตาประมาณนี้นะครับ ตรงสมการที่สองทางด้านขวามีหกสิบส่วนเก้านะครับตรงนี้ผมมีห้าสิบส่วนเก้าผมตัดเก้าทิ้งได้ผมตัดศูนย์ได้ตรงนี้ผมได้เท่าไหร่ครับหกส่วนห้า v กับ v ก็ตัดได้อีกนะครับเราจะได้ว่า sin ส่วน cos คือ tan เซตามีค่าเท่ากับหกส่วนห้า เราอยากจะได้มุมใช่ไหมครับมุมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับอลองดูครับ tan เซตาก็คือ arc tan ของหกส่วนห้าวิธีการหามุมทำยังไง ไปที่เครื่องคิดเลข กดเลขหกก่อนหารด้วยห้าได้เท่านี้นะครับแล้วก็กดชิป กด arc tan ปั๊วได้เท่าไหร่ครับ ห้าสิบจุดสอง องศานะครับประมาณนี้นะ นี่คือมุมที่ชนกันแล้วแล้วสะท้อนไปนะครับนะว่ามันสะท้อนไปจากแนวการชนเดิมก็คือเท่าไหร่ครับ ห้าสิบจุดสอง องศานั่นเองนะครับไม่มีความยากเลยตรงนี้นะครับ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเป็นไงครับโอ้โหง่ายครับเราอยากจะหา v ก็ได้ครับนะครับวิธีการหา v เนี่ยครับนะมีมีอยู่สองทางนะครับนะ ทางที่หนึ่งก็คือเอาเซตานี้ไปไปใช้นะครับนะอ่ะลองดูนะครับเราอาจจะแทนใช่ไหมครับเซตาเท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้าสิบจุดสอง ในสมการหนึ่ง ในสมการหนึ่ง ห้าสิบจุดสอง องศาในสมการหนึ่งนะเราจะได้ว่าอะไรครับ v cos เท่าไหร่ ห้าสิบจุดสอง ใช่ไหมครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้าสิบส่วนเก้าประมาณนี้นะอ่ะลองดูนะครับ cos ห้าสิบจุดสอง คือเท่าไหร่ ห้าสิบจุดสอง กดค่า cos สิ เท่านี้นะ ศูนย์จุดหกสี่ นะฮะ ศูนย์จุดหกสี่ นะครับแล้วก็ตรงนี้คือเท่าไหร่ครับห้าสิบส่วนด้วยเก้าใช่ไหมครับ ผลลัพธ์ที่ผมได้ก็คือ v ครับตรงนี้คือห้าสิบแล้วก็หารด้วยเก้าแล้วก็ศูนย์คูณด้วย ศูนย์จุดหกสี่ นี่ย้ายลงไปนะ แล้วเราก็สามารถที่จะหารได้ใช่ไหมครับหารยังไงดีครูอ่ะลองดูครับเราจะได้ว่าห้าสิบหารด้วยเก้า หารด้วย ศูนย์จุดหกสี่ แปดหกแปด นะครับ แปดจุดหกแปด เมตรต่อวินาที นี่คือความเร็ว v ที่ที่ผมอยากจะได้ คือชนกันแล้วตรงนี้ไปเท่าไหร่ครับ แปดจุดหกแปด ประมาณนี้นะครับ ความเร็วเคยเป็น สิบ สิบห้า ตอนนี้ชนกันแล้วเหลือเท่าไหร่ครับ แปดจุดหกแปด นะครับ แต่ครูบอกว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับอ่ะลองคิดดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราจะเรียกวิธีนี้ว่านะครับ การหา v นะครับ โดยใช้ตรีโกณนะครับ การหา v โดยใช้ตรีโกณนะครับ เอกลักษณ์ของตรีโกณเนี่ยนะครับ มีอยู่ข้อหนึ่งที่บอกว่า ไซน์กำลังสองเซตาบวกกับ cos กำลังสองเซตามีค่าเท่ากับหนึ่งไม่รู้พวกเรารู้จักหรือเปล่า นะครับ สมการนี้ เราก็จะได้ว่าผมมีสองสมการถูกต้องไหมฮะ ผมมีสองสมการนะ สมการแรกผมมีอะไรครับ v cos เซตามีค่าเท่ากับอะไรครับห้าสิบส่วนเก้า กับอีกสมการหนึ่งเป็นสมการที่หนึ่งนะกับอีกสมการหนึ่งก็คือ v sin เซตามีค่าเท่ากับอะไรครับหกสิบส่วนเก้า ผมจะลองใช้วิธีการโดย เอกลักษณ์ตรีโกณข้อนี้ดูนะครับ ดูซิว่ามันจะได้ออกมาเหมือนตะกี้หรือเปล่านะตะกี้ผมได้คำตอบเท่าไหร่นะ แปดจุดหกแปด ใช่ไหมอ่ะมาลองดู จากตรงนี้เราเอาสมการที่หนึ่งมายกกำลังสองนะเอาสองกับหนึ่งเนี่ยนะครับ มายก กำลังสอง ผลที่ได้คืออะไรครับ v กำลังสอง cos กำลังสองแล้วก็เท่าไหร่ครับ สองพันห้าร้อย ส่วนด้วยแปดสิบเอ็ด อ่ะนี่อันหนึ่งนะ แล้วก็ v กำลังสอง อ่าอะไรฮะ sin กำลังสองตรงนี้เท่าไหร่ครับ สามพันหกร้อย หารด้วยแปดสิบเอ็ดครับ แล้วผมเอาสมการ A เนี่ยนะฮะกับสมการ B เนี่ยครับมาบวกกันนะครับ เอาสมการ A กับ B มาบวกกัน ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไร ทางซ้ายของสมการก่อน v กำลังสอง cos กำลังสองบวกกับซ้ายของสมการนี้ v กำลังสอง sin กำลังสองนะครับ เอาทางขวามาบวกกันครับ สองพันห้าร้อย ส่วน แปดสิบเอ็ด บวกกับ สามพันหกร้อย ส่วนด้วย แปดสิบเอ็ด ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไร ลองดู สองพันห้าร้อย บวกกับ สามพันหกร้อย ครับ นะฮะได้เท่านี้นะ หารด้วย แปดสิบเอ็ด ครับ ผมได้เลขอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าจุดสามศูนย์แปดหก นะฮะ เจ็ดสิบห้าจุดสามศูนย์แปดหก นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดทุกคนเข้าใจคณิตศาสตร์เราจะเห็นว่า v กำลังสองเนี่ยมันยังไงฮะ มันดึงตัวร่วมออกมาได้ ข้างในผมจะได้ว่าอะไรครับ cos กำลังสองใช่ไหมครับ บวกกับอะไรครับ sin กำลังสอง นะฮะประมาณนี้ cos กำลังสอง sin กำลังสองถ้าบวกกันมันได้เท่าไหร่ครับ เท่านี้ฮะใช่ไหมที่ผมบอกเป็นเป็นเอกลักษณ์ของตรีโกณตรงนี้ได้อะไรครับนี่หนึ่ง งั้น v ของผมก็เลยมีค่าเท่ากับ square root ของอะไรครับ เจ็ดห้าจุดเท่าไหร่ครับสามศูนย์แปดหกประมาณนี้ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เจ็ดห้าสามศูนย์แปดหกถ้าเกิดถอด square root ก็จะได้แปดหกเจ็ดนะครับแปดหกเจ็ด แปดหกแปดแล้วกันนะโดยประมาณก็จะได้ว่า แปดจุดหกแปด เมตรต่อวินาที คำถามก็คือว่ามันเท่ากันไหม เท่ากันเป๊ะเลยใช่ไหมครับสองวิธีนี้เท่ากันเลยนะครับใช้วิธีไหนก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสองแบบนะครับนะ โอเคนะวันนี้เราเรียนกันเรื่องการชน สองมิตินะครับหลังจากที่ในวิดีโอที่ครูให้ทุกคนดูมันเป็นการชนแบบเท่าไหร่ครับมิติเดียวใช่ไหมครับอันนี้คือการชนแบบสองมิตินะครับเดี๋ยวผมจัดหน้ากระดาษให้ดีๆนิดนึงนะครับนะ ก็รูปแบบของการชนสองมิติคืออะไร ชนแบบกลางสี่แยกใช่ไหมแล้วก็รถมันก็แยกออกจากกันสองทิศทางอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับนะอ่ะแคปแล้วก็จดไว้ในสมุดด้วยนะครับเดี๋ยวตอนเจอกัน onsite เดี๋ยวเราจะขอตรวจเอาคะแนนนิดนึงนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวก็ไปลุ้นคะแนนกันนะครับประมาณนี้อ่ะวันนี้เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับ เขียน